อินฮิปอู้แดนะ เอาเว้ย มา ลิมิเทส บูม มาดิ มาดิ มา เอ้ย เอ้ย ควาตาคิว ทำไมดาเลียตอนนี้มันไม่ดุเลยวะ เอ้า งี้ก็สวยดิ
Sup, mate?
เราหมดเวฟก่อน ดังนั้น เราจะส่องก่อน อีกตัวหนึ่ง เจอกู มานี่
Looks like I brought my fists to
เรียบร้อยใช้ไปแล้ว
Honestly, I feel bad for the knives.
จะกลับไหม กดยาแล้ว โอเค ปั่นไปแล้ว
My coat cost more than this whole damn club.
มา ถ้าคลิปเข้าก็โดนกูแน่ โอ้ ไม่รอดวะ
I ain't no half-breed.
เวฟโคตรสวย
I'm a full breed.
อ้าว
It's all fun and games till someone gets their face kicked.
ถ้ามันจะเข้ามาเอารถน่าจะโดนเราก่อน โอเค โอเค เสียแฟตแล้ว
Some beatings you just gotta do yourself.
ฆ่ามันเวฟนี้แล้วมันจะพลาดทั้งเวฟ ปั่นแล้ว โอเค เอา เดินออกป้อมเหรอ อย่างนี้ก็คิวฟรี
Let's get to work.
เรื่อยๆ
This is the part where you bleed.
เวลห่างของห่างไปเรื่อยๆอ้าวมูมูหายไปไหนวะ อ้าว เอาดึงเข้าไปเองด้วย ไปไหนอะน้อง บูม ไม่มีแฟลชแล้ว เออ ป่ามันมาวะ ป่ากูก็มาเหมือนกัน อุ้ยรวบสวยมากแดน่า เฮ้ยแฟดเลยเพื่อน
Only one of us is leaving.
ทำไมล่างมันเสียเยอะจังวะ
Oh, the line of people trying to take me down just ain't long enough.
โอ้โอเค โอเคได้เพจนี้ ได้ไหมวะ โอ้ไม่ได้วะ โดนสับนี่ตายอ่ะ
Take
มันมาไล่ต่อ
Beats.
ได้มีอันตีเฉยๆนะ โอเค พอ ว่าไงอามูมู ไปไหน โอ้มันแฟดแล้ววะ โอ้ย ได้รองเท้าแล้ว ต้องรอเว็บหน้า เว็บหน้าน่าจะได้เฟิร์สเทเลต
Must be a fight.
ตีป้อมกัน โอเค แฟดแล้ว โกรธแล้วด้วย โอ้ มันจ่ายของทุกอย่างเลยวะ
My mama, breaking necks.
มาเนี่ยน้อง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะไม่ไหว ดัง แย่ละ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 มาดีอะน้อง โอเคแฟดแล้ว แลกกันแฟด เอ้ยทำไมข้างหลังมันโดนโอ้ มาดิ มันมีแฟดวะเอากดอันติตอนนี้เหรอ โคตรแรง triple kill นามีมันแฟดออกไปก่อน ไปละจู้ เฮ้ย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  อ้าวมาละได้อภัทคารสีแดง ปับปับปับบูม อาเฟกูโคตรแรงอะเพื่อน อุ้ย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 เอาหมด
Only thing an honest living makes you is
มันตายสามอะต้องได้ล่างแล้ว
I only
อินฮิปเปิลอินฮิปอู้แดนะ เอาเว้ย มา ลิมิเทส บูม มาดิ มาดิ มา เอ้ย เอ้ย ควาตาคิว
That's a KD.
ปอมตีเกือบได้เป็นตา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน อันนี้ทรงไม่ดีนะเอ้ยเฮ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 ้ยโดนดาเลียนไหล สแต็กหมดแล้ว บูม ไปไหนอาเฟ เอาดิ มาดิดาเลียส ไม่มีอันติแล้วเว้ย ไอ้ หมัดเคลี้ยงควาย ควาตาอีกรอบ ไม่เพนตาสักที เพื่อนจบบ้านจบบ้าน เอ้ากดยอมโอเค GG ครับ โคตรสนุกเลยแบกสุดๆตานี้ต่อยหน้าทุกตัว โอเคแล้วเจอกันตาหน้าครับ See you next game.